หืม
A B C D E F G H D
ผิดไม่ใช่ครับอะไรลูกอันนี้อะไร A B C D E F G H I
A B C D E C
ผิดผิด
E G
เอาใหม่เนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใหม่
A B C D E F G H M J K N N N O P O
ผิด
R
Q
R S E L E O S Y C
เก่ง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 จังเลยครับเก่งเก่งเก่งตบมือให้ตัวเองหน่อย
A B C
เก่งจังเลยครับเอาใหม่อันนี้อะไร
A B C D E F G O
ไม่ใช่
M
เอาใหม่เลย
A B C D E F G C.
มั่ว